ธรรมะรตะหว่างทาเสียงเรียบกับนางแอนในเมื่อก่อนได้มีพลฤษีองค์หนึ่งมาประทับต่ำเส่นอยู่ในถ้ำแห่งนี้พละษีได้เอานางแอนมาเียกเป็นลูกสาวอยู่ต่อมานางแอนก็ได้ใหญ่เป็นสาวสวยงามที่สุดมีชื่อเสียงซาลือดังก้องไปไกลเมื่อทาเสียงเรียบได้ยินข่าวจึงสนใจอยากมาเบิงมาเห็นตามคำสาลือว่างามแท้บอเมื่อท้าเสียงเรียบมาเห็นนางแอนจนตกตะลึงกับความสวยงามของนางแอน เหมือนนางฟ้ามาเกิดท้าเสียงเรียบจึงมีความหักจากได้นางแอนมาเป็นเมียจึงได้เข้ามาแอนมาร่มกันในะทำแห่งนี้เป็นเวลาหลายเดือนแล้วทั้งสองคนก็มีความหักเกิดขึ้นท้าเสียงเรียบจึงตัดสินใจมาสู่ขอนางแอนนำพลือซีผู้เป็นพ่อเพื่อเอามาเป็นเมียพลือซีผู้เป็นพ่อเห็นว่าทั้งสองหักมากกันแท้จึงได้ให้ท้าเสียงเรียบมาสู่ขอให้กิดกองตามพีของประเพนี้ให้เอาคันมาก ดอกไม้ต้นเทียนสร้างมามาสุขขอเท้าเสียงแรกยบพอมาสุขขอท,ทันทีเมื่อสองคนได้สร้างครอบครัวอยู่ในถ้ำแห่งนี้เป็นเวลาหลายปีในถรร้ำาห่งแอนมีสิ่งวัตถุล้ำค่าจำนวนหลองลายเธอซีผู้เป็นพ่อจึงได้มอบหมายนาทีเวยงานให้ทั้งสองปฏิบัติมอบให้ลูกเขยเท้าเสียงเรียบเป็นผู้ดูแลทำประตูเบื้องจะเวนอนอก มอบให้ลูกสาวนางแอนเป็นผู้ดูแลประตูเบื้องทําตะเวนตกถ้าสิ่งเรียบได้พอยามประตูเบื้องตะเวนออกยามใดก็คิดฮอดคิดถึงนางแอนผู้เป็นเมียถ้าสิ่งเรียบจึงได้แสดงความหักกันบริสุทธิ์บ่ว่าซานี้ซาหน้าซาต่อๆไปก็สิขอหักนางแอนเพียงคนเดียวเมื่อาเสงเรียบได้ถึงแก่กรรมสวรรคตัวหมดอายุไขจึงได้นมิ เป็นหุ่หินหองโฟนและหุห,ห่นห่ากายของเพิ่นและเป็นชีวะลึงของเพิ่อนอยู่ปากถ้ำเบื้องตะเวินออกอยู่ปากถ้ำเบื้องตะเวนตกกระเซ็นกันนั่งแอนได้สแสดงความหักอันบริสุทธ์ต่อท่าสิงเลียบบวาซานีหรือซาหน้าตัดต,ต,ต่อไปขอหักแต่เพียงทาสิงเลียบเพียงคนเดียวเมื่อนั่งแอนได้ถึงแก่กรรมสวรรค์นาครด,ดัวหมดอนุไขจึงได้ในรมิดป็นพาเขาทิพย์ ผาาขาอแก้วและเป็นหินพะยอนี่ของเพิ่นและมีบ่อนน้ำสักส์ซิดตัวเป็นน้ำพิบน้ำแก้วเอาไว้คนเท้ากินตัวดื่มเผื่อแก่ของซ่วยและสุขภาพแข็งแรงดีจับประวัติ